ก็สวัสดีทุกท่านกับรายการ CoolGuy CastGaming ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กันใน PewDiePie Part 3 yes ก็ในวันนี้ก็จะมาเล่นด่านสีให้ดูกันเลย ก็เราเพิ่งไปฝึกท่ามาใหม่ๆเนาะ แล้วก็เพิ่งรู้มีท่าแบบนี้ด้วย โอเค ก็จะสอนกันเลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ โอเคไปที่สตาร์ทเกมกันเลย นี่ก็มา cast ติดต่อกันโอเคนะจ๊ะ โอเค แล้วก็เพิ่งไปซื้อนี่มา เขาเรียกว่า นะ เรียกว่า ชื่ออะไรสักอย่างอ่ะ ช่างมาเถอะ โอเค ก็จะไป PewDiePie กันต่อเลยจ้าทุกท่าน ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการเล่นเนาะ อันนี้เราเพิ่งไปเล่นมาก็ได้ประมาณ checkpoint นึงแล้ว เดี๋ยวก็มาสอนกันเลย ก็วิธีการนะทุกท่าน ก็จะสอนแบบ basic ก่อนเนาะ ก็ให้ทุกท่านนะกระโดดแบบนี้แล้วก็กดค้างตรงหน้าจอเนาะ แบบนี้มันจะโดดสูงขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณผ่านไปได้ด้วยดี ก็จะมาสอนกันเลย มันจะสูง แล้วก็ใช้ขอตดเอ็ดการ์ก่อน ตดเอ็ดการ์ ตะดันตะดัน โอเคเดี๋ยวจ้าทุกท่าน โอเค มาคนต่อ โอ้หัวใจ ช่างมันเถอะ โอเคจ้ะ แล้วก็กดแบบนี้ แบบกดค้างมันจะทำให้สูงขึ้น แล้วมันก็จะผ่านด่านนี้ไม่ได้ด้วยดีนะจ๊ะ โอ้ยช่างมันเถอะ ไม่ต้องสนมัน ไม่ต้องสนมัน ขอเก็บของแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วนะจ๊ะ โอเค นี่นะ ฮึด มันก็จะโดดสูงขึ้น โอ้ยตายสิ เอาใหม่ เดี๋ยวตรงที่เป็นก้อนเมฆเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ผ่านกันตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนนะจ๊ะ แล้วก็ตรงอื่นด้วย เพราะมันมีหลายที่เนาะ แบบพวกตรงนี้ ไม่ใช่ตดเอ็ดการ์ เอ็ดการ์ ไม่นะ โอเค โอเค ขนกันเลย โอเค หัวใจ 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 อ้าว เฮ้ย โอ้ช่างมันสิ โอ้ย โอ้ย ฉันจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้ว จะตายแล้ว ได้แล้ว โอเค มาเดินมันพลาดต้องใส่โลโก้ไว้ตลอดเวลา ในทางคลิปเลย เพื่อทุกคนจะได้ดูนี่เจ๊ก็แค่กดค้างแบบนี้ โอเค ฮึบปึ๊บโอเคคราวนี้ก็มาสอนดีกว่า มาถึงเมฆใช่ไหมทุกท่านแบบนี้เนาะทุกท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไปไม่ผ่านนะ คนกระโดดธรรมดาไม่ผ่านกดค้างเลยฟึบโอ้โน ก็สามารถผ่านได้เลยนะจ๊ะทุกท่านโอเค กดค้างนะจ๊ะโอ๊ยเสียงอะไรเนี่ย โอ้พี่ทักมาโอเค โอ้ระเบิดโอ้โอ้ มันคือระเบิดวัวนะจ๊ะทุกท่านอย่าไปอยู่ใกล้มันมากมันจะระเบิดใส่คุณ เพราะฉะนั้นห้ามไปอยู่ใกล้มันโอ๊ยเอาใหม่แป๊บหนึ่ง กดค้างเหมือนเดิมกดค้างแบบนี้เวลากระโดดเนาะกดค้างถ้าแบบนี้ก็กดค้างเนาะโอเค เก็บหัวใจโอ้ yes โอเคเดี๋ยวลงทางนี้ ละกันนะจ๊ะจะได้เก็บเหรียญทองไปด้วยนี่ โอ้ยเกือบหล่นแล้ว โอ้ทางนี้เอ้ยโอเค กดค้างเหมือนเดิมสเต็ปกดค้างโอเคตรงนี้ก็ง่ายมากนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ย แล้วก็สามารถแอบได้ตรงนี้แบบนี้ นี่คือเทคนิคเล็กๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะจ๊ะถ้าใครรู้ก็ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยเพื่อ เนี่ย checkpoint checkpoint ใช่ไหมเจอแล้ว checkpoint นะจ๊ะ แล้วก็ขอไม่เก็บเหรียญข้างบนแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ แค่นี้คืออุกกาบาตซึ่งอุกกาบาตเราเล่นลงถึงตรงนี้แล้วก็โอเคมาตรงเมฆเลยมาตรงเมฆเลย ฮึบ ตรงนี้นะจ๊ะทุกท่าน โอเคนี่ก็คือตัวหมุนก็ระวังกันหน่อยนะจ๊ะแล้วก็ผ่านกันนั่นแหละนี่ โอเค หัวใจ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 เก็บหัวใจก่อน ตรงนี้ก็ เฮ้อโอ้ยโอ้ยโอ้สบายโอเค ตรงนี้อาจจะขึ้นกันไม่ได้เนอะทุกท่านก็จะมาสอนดีกว่าก็ขึ้นไม่ได้โอ้ตายแล้วขึ้นไม่ได้ก็กดไปทางนี้เลยนะแล้วก็ มาทางนี้ปุ๊บจบ จบแค่นี้เองโอ้ซึ่งง่ายจริงๆตรงนี้ก็เข้าไปไม่เป็นเนาะอย่าลองเข้าไปดู โอ้ยเจ็บจิบจริง โอ้ยโอ้ยหน้าจอเล็กเกินไปไม่เห็น ต้องขึ้นตรงนี้แบบนี้ฆ่าตัวนี้ฆ่าตัวข้างบนตรงที่มันกำลังเลื่อนไปจะได้เหรียญเนาะ โอเคจะลองทำดู โอ้ยโดนฆ่าแทนไม่ได้แล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอเคไปต่อเลย ดึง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 โอ้ไปแล้ว ดึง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  กลับกลับ นี่มันคือระเบิดวัวทุกท่าน อย่าอยู่ใกล้มันนะจ๊ะ เอ็ดการ์โอ้ my god โอ้ย โอเคมันก็จะระเบิดเนาะ ส่วนนี้ใครๆก็รู้ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ อีกแล้วดูฉันจิบ พีระมิดโอ้ย แบบ ปูมันให้3หัวใจเนาะสำหรับ ยังไม่อัปเกรดพอนะ มันให้แค่3หัวใจไม่รู้จะให้ทำไมวะเนี่ย โอ้ปลาวานมา ปลาวานมา ปลาวานมา โอเค เย้เย้ เย้ <coughs> มีความสุข นี่ก็คือ North Pole เนาะก็เขาบอกว่าพี่ชายอยู่ North Pole ใช่ไหมล่ะซึ่งเขาบอกว่าอุ้ยนี่มัน North Pole เหรอโอ้ฉันคิดว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เขาบอกว่า yes yes วันนี้ก็จะมาเล่นทั้งหมด3ด่านก็คือด่านนี้ด่านที่5และด่านที่6จะได้ค้ากันแบบ พาร์ท2เนาะโอเค มาเล่นกันเลยขอ เราขอแบบประมาณแบบไม่ถึง14นาทีเนาะเราจะใส่โลโก้ เดี๋ยวหลังๆไม่ใส่นะเพราะว่าพอดีคลิปไม่พอเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันนะจะขั้น เดี๋ยวเราค่อยใส่ไปแก้โลโก้ก่อน โอเค วันนี้ก็ใส่เหมือนเดิม PewDiePie PewDiePie โอ้จำได้แล้วตรงนี้ คุ้นๆเหมือนเคยเห็นมา Do you got a one mail Push Where are the bug โอ้ส่งมาทำไม <gasps> โอ้ โห เงือบแป๊บเงือบเลยมันเงือบเลยอ้อ <coughs> ตัวชื่ออะไรเนี่ยโอ้ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย โอ้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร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 โอ้ไม่นะเอามานี่ก่อน โอ้ให้ตายสิ โอเค คนน่ากลัวละเริ่มน่ากลัวแล้วทุกท่าน ไม่มีเสียงเพลงนะจ๊ะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ โอ้ก็เหมือนแบบ เพลงเสียงเพลงมานะจ๊ะ โอ้ เก็บให้อ๋อห้ามโดนเสียงเพลงอ๋อ ห้ามโดนเสียงเพลงใช่ไหม อ๋อโอ้โหโอ้โหมาแบบเต็มพิกัดโอ้โห ถ่ายรูปก่อนโอ้โถ อันนี้ยากพอสมควรเลย พันนี้ตั้งชื่อโอ้โหโอ้โหกันเลยทีเดียวนะจ๊ะทุกท่าน โอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วไม่นะไม่นะไม่นะโอ้เจ็บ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  ตาย ชิดแล้วชิดแล้ว ไอ้บ้าไดโนเสาร์ โดนงับโอ้ให้ตายสิ พี่ไดโนเสาร์ช่วยฉันด้วย ฉันเสียวเธอมากเลยรู้ไหมเนี่ย โอเคต้องรีบต้องรีบต้องรีบโอ้ย ไม่นะไม่ไม่โอ้ย วิ่งทำไมเนี่ยเรา ไม่ รู้สึกจะยากมากเลยทุกท่าน เสียว จริงๆนะจ๊ะ คือมันยากมากคือไดโนเสาร์แบบนี้ใช่ไหมล่ะ เฮ้อเฮ้อโอ้ไม่น่ากระโดดเลยกัน โอ้ให้ตายดิ ไม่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 ด่านนี้ยาวแน่ๆเลย โอ้ต้องรีบอ้ออ้อขึ้นไปข้างบน โอเค เฮ้ย ไม่ได้กินฉันหรอก ไม่ได้กินอ๋อ yes ไอพวกตัวนี้มันน่ารำคาญจริงๆโอ้ ฉันจะตายแล้วโอ้โอ้ยโอ้ย ตัวอะไรเนี่ยตัวบ้าอะไรมันตัวอะไรเนี่ย ตัวบ้าอะไรเนี่ย อ๋อตัวอะไร วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเพื่อเอาชีวิต เพื่อการอยู่รอดโอ้ยโอ้ย เสียวมากๆเลย โอ้ยโอ้ยอยู่ข้างบนดีกว่าไม่ปลอดภัยเลยข้างล่าง หัวใจก็ไม่เอาแล้ว จุดนี้ไม่เอาหัวใจ โอเคเอ Slender Man มา เราไม่ยุ่งกับมันเราไม่ยุ่งกับมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าฉันอย่าเพิ่งฆ่าฉันโอ้ยอย่าเพิ่ง ไปไกลๆนั่นแหละ ต้องอยู่ให้ได้นะประมาณ1 นาทีอยู่ให้ได้อยู่ให้ได้นะจ๊ะ อยู่ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย เอาหัวใจก่อนเอามา3หัวใจนั่นแหละขอบคุณ ตอนนี้ใครมาแล้วก็โอ้ย <coughs> มาอีกแล้ว Slender Man ของเรา ในจ้าทุกท่าน มาทั้งสองข้างเลยออกไปก่อน ไอ้ชี้ <laughs> ออกไป ไปไกลๆไปไกลๆเลยไปไกลๆ โอ้ย20 วิอีก20 วิเท่านั้นมันก็จะมาแล้วมันก็จะมาแล้ว โอเค ตายสิ13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เย้มาแล้วกัน รถไฟมาแล้วไม่ได้แอมหรอก อย่าบอกนะ ออกไปก่อน ไอ้ Slender Man ไอ้ Slender Man ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก เดี๋ยวเมื่อกี้เราต้องวิ่งไปใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรู้เลยนะจ๊ะทุกท่าน เดี๋ยวรู้เลย เกลียดเกลียดเกลียดมัน เอ๊ะไม่ได้เห็น โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ยขึ้นไป ขึ้นไป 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 โอ้โห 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 ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ โอ้โห อ้วกอะไรของแกนะ โอ้ย อ้วก โอ้โห ดนตรี โอ้โห ดนตรี โอ้โห สนุกไปไหมพี่ รู้สึกพี่จะสนุกไปแล้ว โอ้ย ทุกท่าน part นี้ จริงๆนะทุกท่าน เฮ้ย ถ้าท่านชอบคลิปนี้ท่าน ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เราด้วย ขอลาก่อนทุกท่าน เจอกันคลิปหน้ากับการหลอนอีกรอบนึงท่าน ขอลาก่อนทุกท่าน บ๊ายบาย
ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะท่าน ขอลาก่อนทุกท่าน บ๊ายบาย